ข้าวไรย์แคนดี้เลเวล10 วิเคราะห์และทดสอบความสามารถ skill
จะให้ค่าแรงเพิ่มเหรอ แค่ค่าหัวนำจับก็พอแล้ว
สำหรับคุกกี้รสข้าวไรย์แคนดี้วิเศษเลเวล10 นะครับ เราไปดูกันที่ skill พื้นฐานกันก่อน cool time อยู่ที่ 15 วินาที เล็ง skill ไปตัวที่ Max HP ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเอง ความเสียหาย 1 ครั้ง 131.9% นะครับ โดยยิงทั้งหมด 10 นัด ความเสียหายอยู่ที่ 1,319% ซึ่งตั้งต้นนะครับจะสูงกว่าตัวแวมไพร์นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเอง 50% นาน 7 วินาทีสำหรับแคนดี้วิเศษเลเวล10 นะครับลักษณะ skill ก็คือจะคล้ายๆของเดิม แต่เพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษเข้าไปนะครับ แล้วก็แบบนี้ ซึ่งที่มันเอามัดแรงมานะครับ เพราะมันจะมี buff ด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยวไปอ่านความสามารถ skill กันนะครับ ความสามารถข้างบนนะครับ จะเหมือนเดิมก๊อปมาจากตัวพื้นฐานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือ จะทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill นะครับ ก็คือรบกวนการขัด skill ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาของตัวข้าวไรย์เวลายิง skill แล้วถูกขัดจังหวะนะครับ มันจะหยุดยิงทำให้ skill damage ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่คราวนี้ก็คือไม่สามารถโดนขัดได้แล้ว แล้วก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นอย่างมาก แล้วก็จะมีตัว debuff นะครับ เผาไหม้เพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้นะครับจะมีการเพิ่มจำนวนนัดในการยิงนะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 นัด รวมเป็น 12 นัด นั่นแหละที่ผมรู้ว่าตัวพื้นฐานมันยิงได้ 10 นัด เพราะว่ามันบวกเข้ามาอีก 2 กลายเป็น 12 นัดนั่นเอง damage ก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะครับ จาก skill อีก 13.4% ที่ Candy Level 10 นะ ถ้าเลเวลมากกว่านี้ก็จะแรงขึ้นอีก อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นต่อนัดนะ เพราะถ้าเกิดเป็นเพิ่มขึ้นมาแค่นี้ถือว่าน้อย ถ้าต่อนัดก็จะได้เพิ่มอีก 12 นัด ก็อีกประมาณ100กว่าๆนะครับรวมเสร็จก็ตั้งต้นน่าจะประมาณ 1,500 1,600 ช่วงนั้นนะครับ อันนี้ตั้งต้นจะสูงกว่าแวมไพร์นะครับ อันนี้ผมเอาไปเทียบกับตัวแวมไพร์เพราะว่าลักษณะ skill กับแคนดี้มันคล้ายๆกันเลยนะ ต่อมาจะเป็นการเปิดใช้งาน debuff เผาไหม้นะครับในอัตรา 50% เนี่ยหมายความว่าตัวนี้จะมีอัตราในการติดนะครับ เฉพาะการโจมตีปกตินะ ก็คือมันจะมีการโจมตีปกติไปที่ตัวหน้า 1 เป้าหมาย ตัวนี้มันจะสุ่มติด debuff เพิ่มเติม แต่ว่าก็คือมีโอกาสแค่ 50% นะครับ แล้วก็ debuff ตัวนี้จะทำงานแยกกันก็คือตัวเผาไหม้ที่เกิดจากการโจมตีปกติ ถ้าเกิดติดขึ้นมานะครับ มันจะเสียหาย 57.2% ทุก 1 วินาทีนาน 8 วิ ก็อันนี้ที่ Candy Level 10 นะ ถ้าเกิด level สูงขึ้นก็จะเพิ่มเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าเกิดติดขึ้นมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 คูณ 60 ประมาณ 480 ตรงนั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมาก ต่อมา เผาไหม้ที่เกิดจาก skill นะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะติด 100% คือถ้าเกิดยิง skill ใส่ตัวไหนปุ๊บ ตัวนั้นติดเผาไหม้ 100% เลยนะครับ เสียหายจะมากกว่าตัวที่เป็นการจากการโจมตีปกติคือ 74.4% ทุก 1 วินาน 16 วินาทีนะครับจำนวนวินาทีก็นานกว่าด้วยก็คือ 2 เท่าของการโจมตีปกติ อันนี้ 74 คูณ 16 ก็เท่าไหร่เนี่ย80เดี๋ยวนะ ก็ประมาณเกือบเกือบพัน 1,500 1,600ช่วงนั้นนะ ทีนี้เรามาเทียบดู ความแรงถ้าเกิดตัวที่โดน skill นะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียที่ว่าเข้ามาเปรียบเทียบกับแวมไพร์ตัวแวมไพร์ตัวที่เป็น ติด debuff เลือดไหลนะครับ รวมๆเบ็ดเสร็จ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเผาไหม้ของ ข้าวไรย์จึงถือว่าเบากว่าแวมไพร์นะ แต่ว่า skill ตั้งต้นนะครับจะแรงกว่า ก็คือมันจะพอชดเชยกันได้ ก็รวมๆแล้วก็จะพอๆกันในส่วนของ skill นะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวข้าวไรย์ยิง ใส่ตัวหน้านะครับ แล้วติด debuff เผาไหม้เพิ่มมันก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ เพียงแต่ว่าตัว debuff ตัวนี้ทั้งเผาไหม้แล้วก็ตัวเลือดไหลของแวมไพร์มีข้อเสียทั้งคู่ก็คือสามารถโดนล้างได้ด้วย สมุนไพรโดนลดทอนได้ด้วยพาเฟ่แล้วก็ล้างด้วยสมบัติแว่นตานกฮูกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในส่วนของเอฟเฟกที่เลเวล10เลเวล20เลเวล30นะ อันนี้ที่เลเวล10ก็จะเพิ่มในส่วนของ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ เป็นความเร็วโจมตีอีก 20%นาน7วินาที ถ้าเกิดเลเวล20 กับ 30 นะครับ ก็จะเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ อีกเลเวลละ 2.5 นะครับ ทีนี้เมื่อดูความสามารถของแคนดี้โดยรวมของตัวข้าวไรย์แล้วว่าจะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะด้อยกว่า ตัว แวมไพร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าในส่วนของ damage อาจจะ น้อยกว่าเล็กน้อย เพียงแต่ว่าในส่วนของเอฟเฟกต์เลเวล10ของแวมไพร์มันจะมีเกิดตายเกิดไงทำให้ใช้ skill ได้อีกหนึ่งรอบ แล้วก็โดยปกติแวมไพร์จะมี cool time skill น้อยกว่าแวมข้าวไรย์อยู่แล้วนะครับ แต่ในขณะที่ของข้าวไรย์เนี่ยเอฟเฟกที่ควรจะได้มาในที่เลเวล10 20 30 เนี่ย มันได้เป็นแค่การ buff ความเร็วโจมตีแถมไม่ได้สูงมาก ก็คือเหมือนกับว่า โดยองค์รวมนะครับ มันจะไม่ค่อยโดดเด่นในแง่ของการทำ damage จาก skill สักเท่าไหร่นะครับ ต้องไปหวังพึ่งการ buff ความเร็วโจมตีกับ ตัวที่เป็น debuff เผาไหม้นะครับ จากการโจมตีปกตินะครับ เนื่องจากจุดเด่นที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็เลยจะเบื้องต้นจะจัดอยู่ในทีมที่เป็นความเร็วโจมตีที่เน้นการเจาะแถวหน้านะครับ ซึ่งจะมีรถนม บาชูก้า ฉลาม ข้าวไรย์ และโพนี่ สมบัติตำราผ้าคลุมนาฬิกานะครับ แล้วก็ตัวท็อปปิ้งนะครับจะเหมือนกับ วันที่ผมจัดตัวทีม รถนมไปนะครับ ก็คือรถนมรถเสียหายล้วนให้เน้นความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็จะเป็นบาชูก้าลดเสียหายล้วนเน้นความเร็วโจมตีเหมือนกันให้ buff ตกที่ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถนมจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด แล้วก็บาชูก้าก็เช่นกันนะครับ ยิ่งตีเร็วยิ่งลดเลือด แล้วก็มีฉลาม อันนี้ผมเปลี่ยนท็อปปิ้งนิดนึงเป็น ลดเสียหายล้วนเหมือนกันนะครับ ให้เน้น cool time นะครับ ออก skill บ่อย ก็จะมี 3 ตัวที่ครับที่จะเป็นเน้นการเจาะแถวหน้า ทีนี้ตัวข้าวลายจะมีบทบาทยังไงนะครับ อันแรกผมต้องบอกก่อนว่าข้าวไรย์แคนดี้อ่ะจะแตกต่างกับแวมไพร์ตรงที่ว่าลักษณะ skill จะเน้นไปที่ความแรงจาก skill เป้าหมายเดียว แล้วก็ตัว debuff นะครับที่ลดเลือดเป็นตามวินาทีนะครับ แต่ว่าของข้าวไรย์อ่ะมันจะต่างกับแวมไพร์ตรงที่แวมไพร์อ่ะสามารถใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีล้วนได้เลย เพราะว่าแวมไพร์มี 2 ชีวิตนะครับ แล้วก็มีดูดเลือดด้วย อีกทั้งอยู่แถวหลังสุดเนี่ยไม่ค่อยตกเป็นเป้า แล้วก็การระหว่างใช้ skill ก็จะหายตัวไปจากแผนที่นะครับ ทำให้เป็นตัวที่สามารถยืนอยู่ในสนามได้นานกว่า แต่ข้าวไรย์อ่ะมันต่างกัน ข้าวไรย์อ่ะถ้าเกิดใส่เป็นโจมตีล้วนหมดเนี่ย แล้วเจอ damage หนักๆแค่2 wave ก็ไปแล้วนะครับ นอกจากว่าจะจัดลงกับทีมที่เป็น financier นะก็พอจะใช้งานได้ ทีนี้พอการที่ไม่สามารถใส่เป็นโจมตีล้วนได้อะ damage มันไม่เพียงพอนะครับที่จะล้มคู่ต่อสู้ได้จากความแรงของ skill ผมก็เลยจัดให้เป็นลักษณะของลดเสียหายล้วนแทน แล้วก็ตัวโพนี่ก็จะเป็น cool time ล้วนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาพูดกันต่ออีกนิดนึงว่า ตัวข้าวไรย์อ่ะ ในเมื่อมันฆ่าตัวที่เป้าหมายเดี่ยวไม่ได้แล้ว ผมก็เลยจะเน้นความสามารถของมันในการ buff ความเร็วโจมตีให้กับ 2 ตัวแรกนะครับ ยิ่งตีเร็วก็ยิ่งลดเลือดศัตรูได้สูง พอบวกฉลามแล้ว 3 ตัวเนี้ยมันเจาะแถวหน้าอยู่แล้ว ทีนี้ ตัวข้าวไรย์เนี่ยมันจะมี skill ในส่วนของที่เป็นโจมตีแถวหน้า ซึ่งปกติอันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบว่ามันโจมตีเป็น 2 นัดนะครับ ใส่ตัวหน้าอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับตัวที่ debuff ที่มีโอกาสติด 50% จากเผาไหม้ ก็คือถ้าติดขึ้นมาตัวมันเองก็เป็นตัวที่ทำ damage ต่อแถวหน้าเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าเรามีตัวทำ damage ตัวหน้าทั้งหมด4ตัวแล้วนะครับเนี่ยก็เลยออกมาเป็นทีมลักษณะนี้นะ แต่เบื้องต้นน่ะยังไงผมแค่ทดลองทีมนะยังไม่ แน่ใจว่าทีมลักษณะนี้มันจะใช้สู้กับระดับสูงๆได้จริงไหมเดี๋ยวไปทดลองให้ดูสักทีมหนึ่งก่อนนะครับ
รักษาแนวให้ดี วิญญาณการพิทักษ์ เริ่มขบวนพาเหรดเริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนเริ่มขบวนพาเหรด
นี่คือคำสั่งมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
นี่คือคำสั่งมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด
มันแห้ง นี่คือคำสั่ง
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด ใจให้ดีโทษนะ รักษากำแพงปราสาทได้แล้ว
สรุปว่าบาวกับฉลามก็แบกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ศัตรูก็ดาวไม่ค่อยสูงมากด้วย เหมือนกับเอาข้าวไรย์มาเป็นตัว support ของเราโจมตีเฉยๆ ยังไงก็อย่าเพิ่งเอาทีมนี้ไปใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าแคนดี้วิเศษของข้าวไรย์รอบนี้นะครับทำออกมาได้ใช้งานยากจริงๆ ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าจะมีการปรับแก้ไขอะไรหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ